Happy New Year.
ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันอังคารที่
สวัสดีครับ
วันนี้วันอังคารที่ 28วันนี้บริษัทอัมโฮมคาร์ของเรานะครับ
วันนี้วันอังคารที่ 28
ก็มาทำบุญที่วัดมาบลูกจันทร์
ครับผมวันเขาเรียกว่าปิดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กันวันนี้เรามาทำบุญ
ใช่ครับทำบุญประจำปีเนาะ
ใช่ครับ
ทำบุญประจำปีที่วัดมาบลูกจันทร์นะครับ มีการมอบโรงเย็นแล้วก็โรงไม้นะครับให้กับทางวัดแล้วก็มี
แล้วก็ ถวายสังฆทานครับผม
สังฆทานแล้วก็ถวายเพลเนาะ
แล้วก็มีปล่อยปลากิจกรรมของพวกเราก็จะมีพวกปล่อยปลา
เดี๋ยวจะมีปล่อยปลาด้วยนะ
ใช่แต่ไม่รู้ว่าตอนเย็นจะมีปล่อยโคโยตี้หรือเปล่าอันนี้ต้องติดตามชมกันท้ายคลิปเหมือนกันนะครับผม <laughs> หลวงพ่อ
เดี๋ยวหลวงพ่อไปไหนก่อนตอนนี้หลวงพ่อไปไหนก่อน
เราซื้อปลาอะไรมาปล่อยบ้างครับ
ก็มีปลาทับทิมทอดกรอบนะครับ แล้วก็
<laughs>
ปลากระพงนึ่งมะนาว
ไม่ใช่แหมโอ้ตายแล้วตายแล้วโอเค
เอาไม่ใช่ใช่ไหมครับโอเค ก็มีหลายปลาเลยครับ วันนี้ปล่อยปลาทั้งหมด
ก็ค้ากันมา
พันกว่าตัว
พันกว่าตัว
ปล่อยปลาพันกว่าตัวนะครับ
พันกว่าตัว
นะทำบุญด้วยครับเวลามีการบริจาคโลงศพ บางคนเขาก็จะมาก็ฝากซองมาอะไรเงี้ยทำบุญนะวันนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็มากิจกรรมที่2ของทริปส่งท้ายปีต้อนรับปีใหม่กันก็คือมาปล่อยปลาหลังจากใช่ถวายลงศพกันไป
อิ่มบุญเลยเนาะ อิ่มบุญนะครับแล้วก็พวกเราเนี่ยตรวจโควิดมาแล้วทุกคนนะครับแล้วก็หลังจากที่กลับมาจากวัดก็มานี่เลยปล่อยปลานะบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศการปล่อยปลากันแล้วกันนะครับ
ใช่ครับผม มานี่เลยมาปล่อยปลาบรรยากาศ
อันนี้เขาไม่ต้องพูดเขายืนเฉยๆเขาก็หล่อ
เขาไม่พูดเขายืนเฉยเขายืนหล่อ
ลูกติดวัยรุ่นลูกติดสองคนเนี้ย
ไปเลยลูกติดสองคน
ไป
เราเหมาอ่างกันเลยเหมาอ่างเพราะปกติจะเป็นคนละอ่างอ่างที่เราเหมาจะเล็กกว่านี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อคนละอ่าง วันนี้มาปล่อยปลาตอนเย็นก็พวก
ปลาอะไรบ้างนะ
ฮะปลาหลดปลาไหลปลาสวายปลาตะเพียน
ซื้อปลาไปแดก
<laughs> แล้วก็ตอนเย็นตอนเช้าปล่อยปลาตอนเย็นก็จะปล่อยโคโยตี้ กลับคืนสู่ธรรมชาติ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไป ชมภาพโดยรวมกันเลยดีกว่าถ่ายรูปหน่อยดิโอ้โห ไม่แน่นะถ่ายรูปกันนะ มุมไหนไม่ย้อนแสงมุมนี้น่าจะไม่ย้อนแสง
หัวแตกก่อน
แล้วจะมายืนบังทำไมเนี่ย
ครับตอนนี้เราก็อยู่กัน อยู่กับพี่เสือ ตอนนี้เราก็อยู่กัน ริม อ่างหนองปลาไหลแล้วนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับต่างๆ ทีมงานนะครับก็ทยอยกันปล่อยปลานะครับ เดี๋ยวของผมก็ปล่อยปลาเสร็จก็จะถีบเมียตกลงไปพร้อมเลยนะฮะคนจริงมันต้องอย่างนี้
โอเคครับตอนนี้ก็เวลา5 โมงถึงเวลาของพวกเราหลังจากทริป ช่วงเช้าของเราทำบุญ แล้วก็ ปล่อยปลาถวายโลงศพปล่อยปลาเสร็จแล้วเราก็มาช่วงเย็นเราก็จะมากินเลี้ยงกันแล้วก็จะมีจับฉลากของขวัญแล้วก็มากินเลี้ยงกันปาร์ตี้อัมฮมคาเขาเรียกว่า อะไรนะประสานความสัมพันธ์หรือเขาเรียกนะ
มีกรรมจะกิจด้วยใช่ไหม
มีกรรมแล้วก็ค่อยกิดค่อยสะกิดกันอีกทีหนึ่งหน้าเนี่ย
ไม่แก้ให้ด้วย
โอเค คิดไม่ทันมาไว้แล้วเกินมุกโอเคตอนนี้ก็ทุกคนครับบรรยากาศดีมากนี่ก็ อยู่กับผู้จัดการอั๋น
เป็นไงบ้างครับ หิวข้าวไหมครับวันนี้ หิวข้าวไหมครับ
โอเค แล้วสัมภาษณ์คุณแล้วตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับคุณวรบ
ช่วงนี้
ช่วงนี้นี่คืออากาศมันร้อน
เอาสักมุกเลยสักมุกเร็วทางบ้านรอฮาอยู่
อากาศมันอึมครึมไงไม่รู้
อึมครึมเพราะว่า อากาศมันเย็น
ช่วงนี้ว่าจะเลิกทำอะไรที่ถูกใจคนแล้ว
เพราะว่า
บางที
ทำอะไรไม่เคยถูกใจใครเลย
อ้าวคุณเล่นมุกผิด
อ้าวไม่ผิดตายแล้วอย่างนี้ตายแล้วมีเล่นมุกผิด
พบพระ ตายแล้วทางบ้านก็รอหากัน
ตัดออกเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ทางบ้านครับก็
เมื่อกี้ตัดออกตัดออก
รอขับมันคลื่นคลื่นคลื่นเนอะ เรามาดูกิจกรรมของปลวกแดงกันว่ามีอะไรเล่นแล้วก็มีอะไรน่าสนุกกันบ้างครับมา อันนี้เขาเรียกว่าต่อคิวรอก่อนรออะไร
อันนี้บอกว่าเอวดี เดี๋ยว เอา test หน่อย test หน่อย
ไหน test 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 ก่อน test ก่อนเอ้ยไหนดิควงโชว์ควง step โชว์หน่อยดิโอ้ย
อันนี้แบบว่าเอวธรรมดาอยู่แล้วเอวใกล้จะเสร็จทำไง
ใกล้จะเสร็จใกล้จะ นี่
เอา test หน่อย test หน่อย
โอ้อันนี้ก็ใส่เนิบๆเขาจะไปใส่เนิบๆใส่เนิบ
ดูแกล้งทำเป็นเหมือนไม่มีอะไรแต่ เวลาจริงนะเว้ยพี่บอกเลยน้องคนนี้แม่งสุดยอด
สุดเลย
ไม่มีดู
โอ้ย
5
4 3 2 เริ่ม คนอาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะยังไม่รู้ว่าท่าเต้นเป็นยังไง
กูยืนอยู่
อ่ะ ใจยาก
อาการมันเป็นยังไง อาการมันเป็นยังไงคะ
มันเป็น
อย่างนี้มันต้องสอนไหมคะ
ครับ
คือ เป้าหมายปีหน้าไม่ได้มีอะไรมากเลย นะครับเป้าหมายปีหน้าคือทำยังไงก็ได้ ให้น้องทุกคนมีความสุข ให้น้องทุกคน มีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นคือเป้าหมายของพี่แล้วมันเป็นเป้าหมายของพี่ของทุกๆปี นั่นคือเป้าหมายของเลียวเป้าหมายจริง ไม่มีอะไรเลยถ้าใครรู้จักพี่นั่นคือเป้าหมายของพี่ แล้วมันจะเกิดขึ้นในทุกๆปี แล้วพวกเราจะมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆปี นะครับ คือสุดท้ายแล้วอยากจะบอกน้องว่ารับผิดชอบงานของตัวเองนะครับห้ามคิดเล็กคิดน้อยต่อกัน รักกันสามัคคีกัน ติดอะไรนิด ก็ต้องให้อภัยกันที่สำคัญขอให้โฟกัสกับเป้าหมายของตัวเอง โฟกัสและโฟกัสและโฟกัสนะครับ พี่ตั้งใจและพี่เข้าใจว่าเราจะต้องทำได้ แล้วปีหน้าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันขอบคุณครับ
ปีใหม่นี้เดินทางปลอดภัยค่ะ
มีของขวัญมอบให้บอส
โอ้มีเซอร์ไพรส์เว้ย